สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน วันนี้ก็มากันในเรื่อง อินเวอร์เตอร์ ออนกริด นะครับ ระบบ ออนกริด กับยี่ห้อ Sofar ตัวนี้เลย มาดูสเปคข้างเครื่องนะครับ เขามีบอกหมดเลยนะครับว่าใครจะใช้แผงเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่นะครับ อยู่จุดนี้ นี่นะครับ Max ดี ซี Input Voltage ห้าร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ เอ็ม พี พี ที ที่ทำงานได้ดีนะครับ ในช่วง ห้าสิบ จนถึง ห้าร้อยห้าสิบ โวลต์ รับกระแสได้สูงสุดที่ สิบสอง แอมป์นะครับ กระแสแผงอยู่ที่ สิบห้า แอมป์ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่ใช้กันประจำนะครับ ผมจะ ควบคุมแรงดันของแผงนะครับ ไม่ให้เกินที่ สี่ร้อย โวลต์นะครับ นะถ้าเกินเครื่องอาจจะไม่รันหรือว่ามีปัญหาก็ได้นะถึงสเปคเขาจะรองรับไว้สูงก็ตามนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ มี จุดที่ต้องคำนึงถึงด้วยนะครับ เรื่องสายนะครับ สายไฟที่ต่อเข้าเครื่อง จะเห็นว่าเครื่องนี้นะครับ ใช้สายลำโพง นี่นะครับ ไม่ควรใช้นะครับ เวลาเครื่องมันรันได้เต็มที่มันจะเกิดอาการร้อนนะครับ ร้อน ร้อนมากๆ คิดว่าข้างในเป็นทองแดง ไฟน่าจะลื่นไหลดีไม่ใช่นะครับ นะ เราต้องใช้สายไฟให้มันถูกต้อง จะใช้สาย วี ซี ที ก็ได้นะครับ ขอเป็นเบอร์ สองจุดห้า เลย นะ ยิ่งเป็นระบบ ห้า เค ยิ่งไปใหญ่นะครับ เห็นแบบนี้นะครับ นะ มันต้องการการ ไหลเวียนนะครับของไฟฟ้าได้ดีนะครับ เครื่องก็จะทำงานได้ดี มีส่วนเหมือนกันนะครับ ใครที่ใช้สายเส้นเล็กๆนะฮะ เวลามี การผลิตไฟนะครับของเครื่อง เครื่องมันดันไฟออกมาครับ ถ้าเราใช้สายเส้นเล็กๆนะครับ แรงดัน มันจะ หน่วงๆนะครับ แรงดันมันจะไม่เป๊ะนะ แรงดันมันจะไม่นิ่ง ก็ทำให้เครื่องทำงาน ผิดพลาดได้นะครับตอนนี้เครื่องทำงานปกตินะครับ ขึ้น normal ศูนย์จุดสี่ห้า กิโลวัตต์ นะก็แปลว่าตอนนี้นะครับ ผลิตไฟได้ที่ สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ โดยไม่ได้ต่อกันย้อนนะครับ ไม่มีกันย้อน ถ้าต่อเข้าไปมันก็จะจ่ายเท่าที่โหลดใช้งานนะครับ หลายคนซื้อเครื่องมาใหม่นะครับ ต่อกันย้อนเรียบร้อย บอกว่าไฟไม่ออกนะครับ ที่ไม่ออกเพราะว่าในบ้านไม่มีการใช้ไฟในบ้านเลยนะครับ ไม่มีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะ มันเลยไม่ผลิตไฟออกมานะครับ ก็แปลว่าท่านนะครับ ต่อ ซี ที ถูกต้องแล้วครับ แต่ถ้าใครที่ ต่อ ซี ที แล้วนะครับ เครื่องผลิตไฟออกมาเยอะ มิเตอร์ยังย้อนอยู่นะแปลว่าท่านทำพลาดแล้วนะครับ ต้องไปไล่นับหนึ่งใหม่ว่าพลาดตรงไหน สำหรับวันนี้ก็มาหัวข้อ การแก้ไขปัญหาครับกับท่านที่ซื้ออินเวอร์เตอร์ ออนกริด ครับยี่ห้อนี้นะครับ Sofar ถ้าไม่มีโลโก้ใหญ่ๆด้านหน้านะครับจะเป็นของ เอ เจ ถ้ามีโลโก้ใหญ่ๆก็จะเป็น แอล วี Topsun นะครับที่ใช้อยู่ผมก็จะมีอยู่สองรุ่นครับถ้าใครขึ้นโค้ด Error นะครับนะไฟขึ้นฟอนะไม่รันครับ ดูที่อีเวนต์นะครับมันบอกว่าขึ้นโค้ด Grid OVP หรือว่า Grid UVP นะครับวิธีการแก้ไขก็ง่ายๆเลยครับโดยการเข้าไปตั้งประเทศนะครับ ถ้าตามหลักของเครื่องที่ซื้อมาใหม่ๆนะครับจะตั้งเป็นประเทศไทย Thailand พี อี เอ หรือว่า Thailand เอ็ม อี เอ ครับ ถ้า ออนกริด ตัวนี้นะครับติดตั้งในสถานที่ที่มีไฟนิ่งๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าติดตั้งที่ปลายสายนะครับท้ายหมู่บ้านอะไรพวกนี้นะครับเครื่องพวกนี้จะมีปัญหานะครับจะไม่รัน บางทีก็รันได้ประมาณวันสองวันแล้วก็มีปัญหา ก็อยู่ที่แรงดันด้าน เอ ซี Input นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับก็เข้าไปตั้งค่า ประเทศนะครับในเมนูที่หก วิธีการเข้าเมนูนะครับก็กดปุ่ม มันมีปุ่มเดียวนะครับกดค้างไว้นับหนึ่งถึงสามแล้วก็ปล่อยนะครับ นะเมื่อเจอเมนูที่หนึ่งนะครับ Enter Setting ก็เข้าไปอีกทีนะครับกดปุ่มค้างไว้หนึ่ง สอง สามแล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าในเมนูที่ห้านะครับ Set Country นะครับ ถ้าเป็นซอฟต์แวร์ใหม่ๆอาจจะเป็นเมนูที่หกนะครับเมื่อได้แล้วก็กดค้างไว้นับหนึ่งถึงสามแล้วก็ปล่อยนะครับ นี่จะเห็นว่า ผมได้ตั้งไว้แล้วนะครับเป็นศูนย์ สอง ศูนย์นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ก็คือประเทศเกาหลีเนี่ยนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่งก็ได้นะครับแต่ที่ใช้กัน แล้วก็ไม่มีใครจะบอกเลยนะครับวิธีการแก้ไขแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ตั้งค่าเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ครับ ระยะช่วงแรงดันด้าน เอ ซี นะครับมันจะกว้างมากนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้นะครับเข้าไปใหม่นะครับ วิธีการตั้งค่า กดปุ่มค้างไว้นับหนึ่งถึงสามแล้วก็ปล่อยนะครับ หนึ่ง สอง สามปล่อยนะครับเจอหน้านี้ก็กดหนึ่ง สอง สามปล่อยนะครับแล้วก็ไปเมนูที่ห้านะครับ ถ้าเครื่องไหนไม่ไม่อยู่ที่เมนูที่ห้าก็อาจจะเป็นเมนูที่หกนะครับอย่างที่บอกนะครับอยู่ที่ซอฟต์แวร์เมื่อเจอแล้วก็กดค้างไว้นับหนึ่ง หนึ่ง สามแล้วก็ปล่อยนะครับ ถ้าเป็นสี่สิบก็เปลี่ยนเป็นศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์นะครับส่วนมากจะเป็นศูนย์ สี่ ศูนย์ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆครับ กดไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาจะเลื่อนตำแหน่งก็กดค้างไว้ นับหนึ่ง สาม แล้วก็ปล่อยมันจะเลื่อนตำแหน่งนะครับ เดิมๆจะเป็น สี่สิบ แบบนี้นะครับ ให้ตั้งเป็น สองศูนย์ นะครับ เมื่อเจอแล้วก็กดค้างไว้ มันก็จะเลื่อนตำแหน่งนะครับ เจอแล้วก็ค้างไว้ Success นะครับ ก็แปลว่ามันบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ให้ทำการปิดระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ปิดสวิตช์ เอ ซี หรือว่าเอาเบรกเกอร์ด้านแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เบรกเกอร์ เอ ซี ลงครับ แล้วก็เปิดระบบใหม่นะครับ เครื่องจะทำงานได้นะครับ เอาละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆแบบนี้ครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ